ตลอด สามสิบเอ็ด ปีที่หน่อยได้ทำงานตรงนี้ หน่อยได้เดินทางไปกอดพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศ มันคือพลังที่พวกเราคนตัวเล็กๆได้ถ่ายทอดให้กันและกัน เป็นพลังที่ทำให้มีพรรคไทยสร้างไทยในวันนี้ อยากจะกราบขอบพระคุณจากหัวใจค่ะ ความรัก ความเมตตาที่พี่น้องได้ให้ในระหว่างการเดินทางร่วมกัน ที่พี่น้องส่งกำลังใจมาให้กับเราอยากจะบอกว่าทุกอ้อมกอดมันมีคุณค่าต่อหัวใจของหน่อยจริงๆ ขณะเดียวกันทุกอ้อมกอดที่พี่น้องได้มาระบายทุกข์ถึงความยากลำบากในชีวิต หน่อยขอแบกรับเอาความทุกข์และสร้างความหวังให้กับพี่น้องทุกคนค่ะ ทุกข์ของพี่น้องคือทุกข์ของสุดารัตน์ค่ะ หน่อยขอสัญญาค่ะ ว่าจะสู้เคียงข้างพี่น้อง เพื่อทำให้พี่น้องหายจน หมดหนี้และมีรายได้อย่างยั่งยืนให้สำเร็จให้ได้ค่ะ ทุกอ้อมกอด ทุกพันธสัญญาที่ได้ให้ไว้กับพี่น้อง หน่อยและพรรคไทยสร้างไทย จึงขอสร้างทางเลือกใหม่ที่เป็นทางรอดของประเทศ เพื่อสร้างชัยชนะให้กับคนไทยทุกคนค่ะ